ไปวัดไปวา วันนี้น้องสโหนพาไปวัดตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วัดตาลเอนมีการปฏิบัติธรรม ซึ่งได้นำแนวทางการสอนของหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งที่ 15 เป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง มีพระประธานเก่าแก่ในอุโบสถนามว่าหลวงพ่อปัง หลังอุโบสถมีองค์พระเจดีย์เก่าแก่ช่วงบูรณะ ด้านในขุดพบพระพุทธรูปเก่าแก่ปางห้ามญาติ ปัจจุบันบรรจุกลับคืนตามเดิม สันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยเจ้าเทพศักดิ์และได้รับการสร้างบูรณะเมื่อปีพ.ศ. 2360 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2371 เป็นพื้นที่อันสงบร่มรื่น ธรรมชาติต้นไม้ มีสรรพสัตว์มาอาศัยเช่น ฝูงค้างคาวแม่ไก่ และนกน้ำนานาชนิด ริมคลอง มีฝูงปลาน้ำจืดอาศัยอยู่มากมายค่ะ วัดแห่งนี้มีหลวงพ่อกับพระพุทธรูปสมัยกรุงศรีอยุธยา รัชสมัย พระเจ้าปราสาททอง หลวงพ่อกับกลับร้ายกลายเป็นดี พระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิประดิษฐานณศาลา 80 ปี ด้านบนประดิษฐานพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า และมีตำหนักพระบรมรูปเหมือนบูรพมหากษัตริย์ ปัจจุบันพระครูวิสุทธิภาวนาประสิทธิ์เป็นเจ้าอาวาสค่ะ